สวัสดีครับพบกับGotGolf mixed garden นะครับ ก็วันนี้วันที่ 8 มกรานะครับ 2566 นะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ยังไม่ได้ไปทำงานนะครับ ก็ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ บ้านก็เริ่ม ก่อผนังแล้วนะครับ ตามนี้เลยครับ นี่จะเป็นห้อง รับแขกครับห้องนั่งเล่นนะครับ ก็ นี่ครับหน้าบ้าน นี่เป็นห้องนอนนะครับ วิวห้องนอนก็ประมาณนี้ นี่ห้องน้ำนะครับ ยังไม่ได้ก่อ นี่ห้องครัว นี่ก็เหล็กนะครับ เดี๋ยวจะทำ โครงหลังคานะครับ นี่ครับอันนี้มองจากหลังบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ